Everyday ก็ได้นะคะ ทางการก็ได้นะจ๊ะ คือจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าครบจบเลยนะทุกคน คือมันได้ทั้งสาม palette ในราคา สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคน แล้ววันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับไบร์ทอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยไบร์ทนะคะก็จะมาทำตามคำเรียกร้องของหลายๆคนนะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าไบร์ทเนี่ยได้ทำโหวตนะคะโพลนะคะว่าเฮ้ยอยากดูรีวิวตัวนี้หรือเปล่า แล้วหลายๆคนเนี่ยก็รวบรวมคำตอบมาแล้วก็คืออยากดูนะจ๊ะอ่ะก็ตามนี้เลยเนาะ แต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยช่วยกดไลค์ Subscribe กระดิ่งก่อนนะจ๊ะ ถ้ากดครบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยจ้า และตัวที่ไบร์ทจะมารีวิวกันในวันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเขาออกมาสักพักแล้วนะคะ แต่ว่าเขาจัดโปรโมชั่นอยู่ก็เลยแบบว่าไปสอยมาเล็กน้อยเนาะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยจ้า นี่เลยท่านา เป็น palette นะคะของ Supermom นะคะ คือไบร์ทเนี่ยยังไม่เคยมีโอกาสได้ลอง palette ของเขาเลยก็ว่าได้เนาะ คือใช้ส่วนใหญ่ก็เป็นลิปนะคะ ไม่ก็ blush on เนาะที่เป็นแบบเดี่ยวๆนะจ๊ะ ก็คือชอบมากอยู่แล้ว แต่ว่าอันเนี้ยเขาจัดโปรมาทุกคน คือแบบจากราคาปกติประมาณ สองพัน กว่าบาทใน สามตลับเนี้ย เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะมันจะทิ้งโปรโมชั่นไว้ให้นะคะ ทุกคนว่าโปรโมชั่นเนี่ยเขามีถึงวันไหนกันบ้างเนาะ คือ สามตัวเนี่ยหลักๆก็จะมีเป็น palette น้องหมีเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูนะจ๊ะว่าหน้าตาคือแบบ น่ารักอ่ะทุกคน ดูดิ packaging คือแบบละลายอ่ะ เอาดีๆละลายซับนะจ๊ะ คือมันได้สาม palette แล้วมันแบบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทอ่ะ ก็คือคุ้มมากเลยอ่ะ จริงๆนะ แล้วคือสีด้านในจะบอกว่า โอ้โห เป็นสีที่แบบว่าใช้ได้จริงนะคะทุกคน สวยแบบตาแตกมาก มีทั้งเนื้อ matte และ shimmer และก็ glitter เนาะ นี่ก็คือเรียกสั้นๆเป็น palette น้องหมีนะจ๊ะ ไปส่วนถัดไปกันเลยจ้า และก็จะเป็นอีกสอง palette นะคะ เป็น palette น้องกระต่ายนั่นเองนะจ๊ะ ก็คือบอกว่ามีทั้งเป็น blush on palette นะคะ เดี๋ยวให้ดู blush on ก่อนเนาะ คือ blush on นางก็ไม่น้อยหน้านะจ๊ะ ว่าบาปไม่ได้เด้อ คือสีแบบหืม สามารถใช้ได้จริงอ่ะทุกคน คือซื้อมาแบบว่าไม่ใช่ว่าวางทิ้งไว้แล้วก็แบบไม่ได้ใช้อ่ะเนาะ สีมันค่อนข้างที่จะควบคุมนะคะ แล้วก็คุมโทนไปในตัวเลยอ่ะ คือมันสวยอ่ะ เอาจริงๆอ่ะไบร์ทชอบแต่งโทนประมาณนี้อยู่แล้ว มันโดนจิตโดนใจไบร์ทมากนะจ๊ะ แล้วก็ packaging เนี่ยคือต้องยอมนางจริงๆเนาะ แล้วคืออันถัดไปเนี่ยที่เป็น palette กระต่ายเนี่ยจะบอกว่าสวยแบบว่าตาแตกไปเลยจ้า คือแบบปังมาก อันนี้คือแบบ อื้อหือ จึ้งสุด pigment เออแบบแบงเกิลบัง คือแบบสวยไม่ไหวอะทุกคน อันเนี้ยคือแบบมันสวยจริงๆอะ มันมีทั้งเนื้อแบบ glitter shimmer และ pigment อะลองลองแบบปาดๆดูไปแล้วก่อนที่แบบว่าจะมารีวิวอะสีชัดมากค่ะ เขาบอกแอดมินเนี่ย ทาง Supermom เนี่ยเขาบอกว่าชัดไปยันดาวอังคารเลยนะจ๊ะ ก็คือถ้าใช้ palette ของ Supermom นะ อ่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะไบร์ทก็จะมาสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะสำหรับการแต่งตาของฉบับไบร์ทนะจ๊ะ เมื่อกี้คือนั่งดูคลิปตัวเองว่าเฮ้ยแบบพูดอะไรผิดหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะคะ ก็ไม่ได้ผิดหรอกจ้ะ แต่ว่าไบร์ทเนี่ยพูดคำว่าคือแบบเยอะมากแม่ก็คือมันสวยจริงๆอ่ะ เออ ถ้าคำว่าคือแบบเนี่ย ถ้าทุกคนนับได้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะคะว่าไปพูดไปประมาณกี่ครั้งเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องนะคะ เริ่มต้นด้วย palette น้องหมีกันเลยเนาะ เป็น palette ใหญ่สุดนะคะ จะบอกว่าอันนี้เนี่ยมีทั้งหมด สี่ แปด สิบสอง สิบสอง สีถือว่าเยอะมากนะคะทุกคนแบบว่าเป็นสีที่แบบว่าคุมโทนได้กำลังดีแบบว่าหลายๆคนน่าจะชอบสีโทนประมาณนี้คือมันใช้ได้ทุกวัน everyday jingle bell ก็ได้เนาะ อืม แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแต่งไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวขอเลือกสีก่อน วันนี้แต่งโทนอะไรดีอะ ติ๊กตอกติ๊กตอกอะ ใบจะเอาเป็นสีชมพูอันนี้ก่อนนะนี่ อันนี้เลยเนาะ มา แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่ม ไปพร้อมๆกันนะคะ จะใช้สีชมพูเป็น base ก่อนเนาะ วันนี้ feel หวานก็ได้นะคะ น้ำตาลมิตรผลอะไรอย่างเงี้ย ขออนุญาตไม่มองกล้องนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวแบบมองไปมองมาเดี๋ยวจะไม่เห็นงานตาว่า เออ เป็นยังไง อ่ะ สีเขาชัดมากนะคะทุกคน เดี๋ยวขอปาดให้ดูสีหนึ่งไหมอ่ะ สี glitter แล้วกันเนาะ อือหือ ก็คือแบบ เอาหรือ เอาหรือ แบบ ชัดไปป่ะ เอาดีๆ คือแบบ <laughs> สีชัดจริง แล้วก็เป็นสีที่สวยด้วยทุกคน อ่ะ แต่งกันต่อนะคะ จะแต่งให้ดูข้างหนึ่งกันก่อนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสีเบจตาชมพูปกติเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาต่อด้วยสีแบบว่าเข้มขึ้นมาหน่อยเนาะ ก็จะเป็นสีนี้ละกัน นี่ข้างๆสีน้องชมพูนี้เลยเนาะ ก็จะออกเข้มมาหน่อยก็จะมาคัดเบ้านะคะ นี่ก็จะออกน้ำตาล มาคัดข้างๆนะคะ ตรงประมาณหางตาเนาะ ให้มันมีความแบบ เออ ตาโตมากยิ่งขึ้น สวิงหางตาอะไรก็ว่าไป แต่วันนี้เราจะแต่งสีตาแบบง่ายๆเลยนะ แบบว่าไม่ยากเกินไปนะ แบบว่าสีสามารถแบบว่าทุกคนอะสามารถแต่งตามกันได้ อืม ถึงจะไม่ใช่เครื่องสำอาง อันนี้ก็เป็นสีที่มันรู้สึกว่ามันควบคุม คุมโทน ควบคุม คุมโทน เขาเรียกว่าอะไรวะ แบบ เออ สีมันแบบไม่แบบโดดเกินไปอะเนาะ อ่ะ ก็จะได้ตาประมาณนี้นะจ๊ะ กับงานตา เฮ้ย เอาดีๆ สีสวยอยู่นะ ชอบมาก ต่อไปนะคะ ไบร์ทก็จะใช้แปรงที่เป็นแบบว่าหัวตัดเนาะ ก็จะใช้สีเดิมสีชมพู อันแรกที่เราลงเป็นเบสตานะคะ ลงใต้ตาล่างเลย อืม สีชัดมากเลยอะ คือ pigment เขามีความแน่นอยู่แล้วทุกคน คือแบบว่าเราไม่ต้องแบบไปจุ่มสีเยอะมากนะคะ ถ้าแปรงเราแบบโอเคด้วยเนี่ย สีคือชัดเลยนะ อืม สีตามาแล้วจ้า หนึ่งกลุ่มหนึ่ง matte อืม เราจะมาต่อด้วย palette นี้นะคะ เป็น palette ที่แบบว่ารู้สึกแบบน่าใช้อ่ะ อืม เดี๋ยวขอคิดก่อนนะสีอะไรดี น่าจะเอาสีตรงกลางแล้วกันเนาะ ออกแบบว่า มุกมุกหน่อย คือแตะมานิดเดียวก็คือชัดมากเลยอะทุกคน ลงตรงประมาณกลางตาเนาะ ไม่ลงทั่วตานะคะ นี่ เห็นไหม กลางตาก็คือจะแบบมีอะไรมากขึ้น pigment ชัดมาก เนื้อแบบ shimmer ละเอียดมากนะคะ สวยอะเอาดีๆ เดี๋ยวขอเติมพวกงานอย่างนี้ ตรงนี้นะคะ ประมาณหางตาหน่อย เอ้ย หัวตา อืม หัวตา เอาเนื้อลงหัวตาเลย ปังๆ นี่ เห็นไหม ให้แบบว่าหัวตามันเปิดหน่อยเนาะ อืม อ่ะ ก็ใช้สีเดียวกับสีนี้เนาะ เป็นสีตรงกลางนะคะนี่ อันนี้นะจ๊ะ เอาดีๆอ่ะ ได้แล้วนะ มันแบบไม่ต้องเติมอะไรเยอะเลยเนาะ สวยแล้วอะ โอเคแล้วอะ อ่ะ งานนะคะ เดี๋ยวขอตัวนะคะ ไปลงอีกข้างนึงก่อนนะคะ แล้วกลับมาเจอกับงานแก้มกันดีกว่าจ้า และตอนนี้นะคะ ไบก็ได้ไปลงตามาทั้งสองข้างแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวจะมาต่อกับงาน blush on น้องกระตุยกันดีกว่า นี่ คือสีมีให้เลือกทั้งหมดสี่สี แล้วก็ออกสีเนื้อ สีพีชนะคะ สีชมพู แล้วก็สีส้มเนาะ เดี๋ยวไบว่าในวันนี้ไบจะใช้เป็นสีนี้ดีกว่า เพราะว่ามันดูแบบน่ารักดีอะ สีพีช อืม พีช พีช อืม อุ๊ย มันจะปื้นๆหน่อยอะ คือต้องค่อยๆก่อนนะ ทุกคนต้องระวัง การลงแก้มนี่คือต้องเบาได้ก็คือเบา เบาได้กว่าตาก็คือดี เพราะว่าถ้าสมมติเราลงหนักไปเลยอย่างเงี้ย ตามัน เอ้ย ไม่ใช่สิ แก้มของเราเนี่ยมันจะแบบว่าปัดยากเนาะ ถ้าเราลงไปเยอะๆเนี่ยมันจะแก้ไม่ค่อยได้ ต้องค่อยๆแท็บนะคะ นี่ใช้การแท็บอีกแล้วนะคะ เพราะว่าอยากให้มันดูเบาที่สุด ให้มันดูน้อยๆ มันดูแบบระเรื่อดูธรรมชาติมากที่สุด เอางี้ดีกว่า แต่คือตา มันไม่ได้ธรรมชาติแล้วไง เราเอาแก้มให้ดูธรรมชาติไปก่อน เฮ้ย สีนี้น่ารักอะ pigment อารมณ์เหมือนแบบ blush on ของ Supermom ที่ใบชอบใช้บ่อยๆ สีเขากำลังดีอะทุกคน ไม่ pigment ชัดไป แล้วก็ไม่เข้มเกินแบบว่าปาดไปแล้วเป็นปื้นเป็นก้อนเนาะ คือค่อยๆเติมได้เห็นปะทุกคน เราก็ค่อย tap แบบว่า ถ้าตรงไหนแบบสีมันยังไม่ชัดอะ ก็ tap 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 ไปนะจ๊ะ นี่ tap ไป จมูกนิดนึงอะ วันนี้เราต้องการมากับงานแบ๊วๆหน่อย อืม อ่ะ ได้แล้วนะ เอาดีๆสีคือแบบจะบอกว่าเป็น palette ที่แบบว่า รวมสีแบบ สีแบบปังๆอ่ะทุกคน อ่ะ เอางี้ดีกว่าเนาะ อ่ะ งั้นนะคะ เดี๋ยวไบร์ทเนี่ยขอตัวนะคะ ไปเก็บรายละเอียดกับเรื่อง makeup แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันดีกว่าค่ะ ดาและตอนนี้นะคะไบร์ทก็ได้แต่งหน้าเสร็จสรรพที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้ววันนี้เนี่ยไบร์ทก็ใช้ palette นะคะของ Supermom นะคะ ทั้งตานะคะ แล้วก็แก้มนะคะ ทุกคนนี่จะบอกว่าเป็นงานแบบฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวแล้วก็สามารถใช้ได้ทุกวันเลยเนาะ everyday ก็ได้นะคะ ทางการก็ได้นะจ๊ะ คือจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าครบจบเลยนะทุกคน คือมันได้ทั้งสาม palette ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยโปรโมชั่นนี้นะคะ มีถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้นะจ๊ะ แล้วบอกได้เลยว่า ห้าสิบ คนเท่านั้นนะจ๊ะ add ไลน์ไปที่ แอท Supermom Thailand นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวส่วนรายละเอียดเดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้อีกทีนึงเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูงานตากันหน่อยดีกว่า คือสีมันดีมากเลยอะ แล้วก็แก้มแบบนัวมาก และที่สำคัญนะ แพ็คกลง packaging คือน่ารักเต็มสิบมากทุกคน คือมันไม่กองแกงนะคะทุกคน คือน้องเนี่ยเป็นกระดาษก็จริงนะ แต่ว่าคือมีความแบบมีน้ำหนักนะคะ แล้วแม่เหล็กเนี่ย ล็อกอย่างดีนะจ๊ะ บอกได้เลยว่าเป็น palette อีกตัวหนึ่งที่ก็รู้สึกว่ามันสามารถใช้ได้ทุกวันจริงๆ แล้วก็คือชอบนะ ตอนนี้ก็คือชอบไปแล้วนะคะ แล้วมาส่วนถัดไปเนี่ยก็จะเป็นอายแชโดว์น้องกระตุยตัวนี้นะจ๊ะ บอกได้เลยว่ามันเป็นแบบอะไรที่แบบสายฝ่อมาก หวานก็ได้นะ เอาดีๆ คือแบบ สีเขาแบบมีครบทั้งแบบทอง ส้มอิฐ สีขาวหน่อย สีทองประกายนะคะ แล้วก็สีออกอมม่วงๆ น้ำตาลหม่นๆ ก็คือแบบมันครบจบจริงๆนะอันนี้เนาะ แล้วส่วนสุดท้ายเนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ เป็น blush on นะคะ มีสี่หลุมด้วยกันนะคะ แปลว่ามันครบจบในตลับเดียว คือทุกอย่าง perfect หมดเต็มสิบคือไม่หักสำหรับ Supermom นะคะ ก็จะได้ลุคแบบนี้นะจ๊ะทุกคน ยังไงก็ฝากลุควันนี้ด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนไบร์ทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะช่วยฝากกดไลค์ Subscribe กระดิ่งด้วยนะจ๊ะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดคลิกไลค์นะคะ Facebook Fanpage นะคะ ตามชื่อ YouTube ไปเลยนะคะ Brightbnp นะคะ แล้วถ้าใครดูผ่าน Facebook เนี่ย อย่าลืมช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนละค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย